สวัสดีค่ะ วันนี้นำกำไลสองบาทมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมลายสวยๆ ณ ตรงหน้าท่านผู้ชมตรงนี้เลยค่ะ
สองบาทแบบที่หนึ่งค่ะ ลักษณะลวดลายค่ะ จะเป็นลักษณะสายแบบทรงเลสนะคะ แต่ว่าก็มีความแข็งตามรูปแบบของกำไลนะคะ ชิ้นนี้วิธีเปิดนะคะ จะอยู่ด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นงานตัวล็อกแบบนี้นะคะ สามารถเปิดปิดได้นี่ค่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ จะมีตัวยื่นๆออกมาเป็นปุ่มให้เรากดลงไปค่ะ แล้วก็ดึงออกจากกันแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็ตัวล็อกหนาแล้วก็ใหญ่แข็งแรงนะคะ ออกมานะคะ ก็จะประมาณนี้เลย แบบที่สองนะคะ เป็นกำไลพญานาคค่ะ ขากำไลจะเป็นแบบกลมๆ แล้วก็เกลี้ยงๆค่ะ นี่ค่ะ ตอนสวมใส่ออกมานะคะ ก็จะอาจจะมีความสูงของ เอ่อ หน่อพญานาคนิดนึงนะคะนี่นะคะ ใส่ออกมาเกลี้ยงๆแบบนี้เลย แบบที่สามนะคะ ก็จะเป็นกำไลพิกุลสี่แถวนะคะ สำหรับวงนี้นะคะ เวลาสวมใส่ก็จะสวยมากเลยนะคะ หน้ากว้างกำลังดี แล้วก็ขนาดกำลังพอเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ
ที่สี่นะคะสำหรับแบบนี้ก็จะเป็นกำไลแบบเกลี้ยงนะคะ หน้าก็จะเป็นหน้าแบบเหลี่ยมๆเลยนะคะ แบนๆ แล้วก็รูปทรงอันนี้จะเป็นทรงไข่ค่ะก็เหมาะสำหรับข้อมือประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เซนติเมตรนะคะ วงนี้ค่ะ หน้ากว้างจะอยู่ราวๆประมาณ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรนะคะค่ะ
ห้า
เป็นแบบสบายๆนะคะ ก็คือเป็นกลมเกลี้ยงธรรมดาเลยค่ะ ที่หกนะคะ จะเป็นกำไลหน้าเหลี่ยมค่ะ แบบเงา แล้วก็เล่นเลเซอร์ลวดลายเป็นลายน็อตนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีหลายขนาดเข้ามาค่ะ
สวมใส่ออกมาก็ดูดีเลยนะคะ
ถึงแบบที่เจ็ดนะคะ จะเป็นลักษณะกำไลเกลี้ยงค่ะ แล้วก็ทำเลเซอร์ลวดลายนะคะ ทรงจะเป็นทรงกลมค่ะ หน้าแบนนะคะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ สิบหก ค่ะ สิบหกถึงสิบหกจุดห้า นะคะ หน้ากว้างประมาณ ศูนย์จุดหกมิลค่ะลายกำไลตะปูนะคะ
แปดค่ะเป็น
รูปทรงจะเป็นทรงไข่ค่ะ มีหลายขนาดค่ะ เวลาสวมใส่ออกมาก็จะได้รูปประมาณนี้นะคะ ดูไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่เล็กเกินไปค่ะ
เก้านะคะ
สำหรับรุ่นนี้จะเป็นลายกำไลป้องไผ่ค่ะ นี่ค่ะ รูปทรงจะเป็นทรงทรงกลมนะคะ ตัวล็อกจ้ะ สำหรับวงนี้นะคะ ใส่ก็ดูสวยงามนะคะ แล้วก็แบบไม่เรียบจนเกินไป แล้วก็ไม่ดูแบบเทอะทะเวอร์จนเกินไปค่ะ แบบที่สิบค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่ากำไลเหลี่ยมลุ้งนะคะ ตัดลายน็อต ชิ้นนี้นะคะ หน้ากว้างของกำไลก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด
เจ็ดค่ะ
เซนติเมตรกำไลสาน
ค่ะ
วงนี้นะคะต้องบอกเลยว่าตอนใส่นี่คือสวยมากๆค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แบบเป็นงานลายสุโขทัยสวยๆ เหมาะสำหรับข้อมือประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดนะคะค่ะ
แบบที่สิบสองค่ะ
กำไลคอนโดค่ะ สองกษัตริย์ สำหรับรุ่นนี้นะคะที่มีเข้ามานะคะ ก็จะมีเหมาะสำหรับคนข้อมือขนาดประมาณ สิบสี่จุดห้า ถึง สิบห้าจุดห้าค่ะ
สิบสามค่ะ
กำไลตอกลายตะกร้านะคะ ลวดลายก็จะสวยมากๆประมาณนี้ กำไลวงนี้ค่ะ ตอนใส่นะคะ น่าจะค่อนข้างกว้างโดยขนาดหน้ากว้างนะคะ จะกว้างตัวบริเวณที่กว้างสุดจะกว้างประมาณ หนึ่ง นิ้ว จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ
สิบสี่ค่ะ
กำไลโบลงยาก้านสานนะคะ สำหรับกำไลวงนี้นะคะ ใส่ออกมาแล้วดูแบบสวยหวานมากๆค่ะ เรามาลองดูตรงสายนะคะ จะเป็นแบบงานสานกำไลเหมือนตะกร้าแบบนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นงานลงยาสวยๆค่ะ แบบที่ สิบห้า นะคะ จะเป็นลาย เอ่อ ตะปูหัวใจนะคะ นี่ค่ะ ลายสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับกำไลรุ่นนี้ที่ขนาดที่มีเข้ามานะคะ ก็จะมีเหมาะสำหรับข้อมือประมาณสัก สิบหกจุดห้า ถึง สิบเจ็ดจุดห้าค่ะสิบเจ็ด
ที่สิบหก
และ สิบแปด นะคะ ลวดลายเดียวกันค่ะ เป็นงานกำไลตัว H นะคะ แล้วก็ลงยาสีแตกต่างกันไปค่ะ แบบที่ สิบหก ค่ะ แบบที่ สิบเจ็ด ค่ะ แบบที่ สิบแปด ค่ะ ต่อมานะคะเป็นแบบที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ลายสวยมากๆนะคะ หน้าค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตัวนี้หน้ากว้างประมาณ สาม เซนติเมตรค่ะ นี่ค่ะ สวมใส่ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ดูดีมากๆ ใส่ออกงานได้เลยค่ะ กำไล สอง บาทแบบที่ สิบ นะคะ เป็นงานแบบลายสุโขทัยนิดนึง มีลงยาให้อยู่นิดนึงนะคะ สีจะแบบออกชมพูอมม่วงแบบพาสเทลนิดนึงค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณสัก สิบหกถึงสิบเจ็ด ค่ะ แบบที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวสายเป็นงานแบบเปียแบบสุโขทัย งานถักสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ห้อยด้วยดอกทานตะวันสีแดงนะคะ งานสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งสินค้าชิ้นนี้นะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ใส่ข้อมือแล้วสวยมากๆจริงๆค่ะ กำไลสองบาทแบบที่ยี่สิบสองนะคะ ตัวนี้จะมีห้อยตุ้งติ้งเป็นหัวใจแบบลงยา น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ห้อยถุงทองมาด้วยนะคะ ในส่วนของตัวถุงทองเขาจะไม่มีงานแบบลงยามานะคะ ก็จะเป็นแบบข้างหนึ่งกำลังน่ารัก นี่เลยค่ะ สวมใส่ออกมาสวยแล้วก็น่ารักนะคะ ดูไม่เยอะจนเกินไปด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวสายค่ะ จะเป็นงานแบบตัดลายเป็นเส้นๆแบบขนแมวประมาณนี้นะคะ มาถึงแบบที่ ยี่สิบสาม แล้วก็แบบที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะจะเป็นแบบงานคล้ายๆตัว Infinity นะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นแบบลายโซ่อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นงานกำไลตัวนี้นะคะ มากับขนาดของเอ่อกำไลอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า ถึง สิบแปด นะคะ เหมาะสำหรับคนข้อมือประมาณ สิบหกจุดห้า ถึง สิบแปด ค่ะ มีสองสีค่ะ สีทองล้วนนะคะ แล้วก็สีแบบสองกษัตริย์ค่ะลองใส่ตัวสีทองให้ชมกันนะคะ สวยมากนี่ค่ะ ใส่ออกมาแล้วก็จะดูแบบเก๋ดูดีมีสไตล์ และสุดท้ายนะคะสำหรับลายนี้สองกษัตริย์ค่ะ ใส่สวยมากนะคะ ให้ชม นี่ค่ะ ก็ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ผู้ชมอยากชมสินค้าประเภทไหนน้ำหนักเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้โอจะแนะนำออกมาให้ชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ